ต้อนรับเดือนแห่งคริสต์มาสนี้ด้วยเมนูชีสกันดีกว่า เราจะจัดให้สวยจัดเต็มเลยนะ เพราะ 1 ปีมีครั้งเท่านั้น เมนูนั้นก็คือคริสต์มาสชีสบอร์ดนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาเริ่มทำตัวต้นคริสต์มาสกันก่อน โดยเขาจะใช้ The Laughing Cow Cheese Spread Original 8P เป็นชีสสเปรดเนื้อนุ่มในรูปแบบสามเหลี่ยมที่นิยมกัน บอกเลยนะว่าทานง่ายกินเล่นอร่อยมากค่ะ เพราะเขามีรสชาติที่กลมกล่อมใส่ลงไปพร้อมกับสโมกแซลมอน หอมแดง เคเปอร์ แล้วก็ dill ผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนเนียนดีถึงค่อยนำมาใส่ในพลาสติกแรปค่ะ ขึ้นรูปเป็นต้นคริสต์มาส จะทำเป็นต้นเล็กต้นใหญ่อันนี้ก็ตามใจชอบ จากนั้นก็นำไปฟรีซประมาณ 1 คืน เพื่อให้เขาเซ็ตตัวดีแล้วก็นำมาคลุกกับพาสลีย์สับผสม dill หรือว่าใครจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งแทนก็ได้นะ ที่เหลือก็แค่เดี๋ยวเรามาตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน เริ่มจากอันนี้เป็นอัลมอนด์สติ๊กนะคะ แต่งรอบๆให้สวยงาม ตามด้วยมะเขือเทศทั้งสองสีมาตกแต่งรอบๆให้เหมือนกับบอลคริสต์มาสเอาจริงๆแค่นี้ก็น่ารักแล้วอะแต่ยังไม่พอรอบๆ เราจะวางด้วยขนมปังอบกรอบ และเราจะเพิ่มชีสเบบี้เบลและเบลคูปลงไปให้เหมือนกับของขวัญรอบๆต้นคริสต์มาส สุดท้ายเนี่ยเขาเอาเบบี้เบลมาแกะสลักให้เป็นรูปดาวนะคะ ปักไว้บนยอดด้วย แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคริสต์มาสชีสบอร์ดต้นไม้นี่คือสูงพอๆกับมือเขาเลยนะ วิธีการกินก็คือเราจะปาดชีสเนี่ยลงบนแครกเกอร์หรือขนมปัง เอาไว้จัดเป็นปาร์ตี้กินกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวบอกเลยว่าลงตัวสุดๆ ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้เป็นของ The Laughing Cow นะคะ ใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป